โยมอนุชาได้พูดถึงเรื่องการจัดวัด
อือฮึ
ก็ต้อง บอกโยมนี่ว่า พอเราพูดออกไปในมุมหนึ่งเนี่ยคนก็จะโจมตีว่าเอ๊ะมันพุทธพาณิชย์
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
เราก็บอกว่า เราก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกว่ามันพุทธพาณิชย์หรือไม่พุทธพาณิชย์
ครับ
แต่ว่าถ้าใครที่ ไม่ได้ คลุกคลีไม่ได้ใกล้ชิดกับวัดเนี่ย
อืม
ก็จะพูดอย่างนั้น
ครับ
แต่วันนี้เขาไม่ได้รู้ว่า วัดนี่มีส่วนที่จะต้องใช้จ่าย
ครับ
อย่างค่าน้ำค่าไฟค่าบูรณะปฏิสังขรณ์
อืม
มากมายกายกอง
ครับ
บางทีก็จะมีโยมพูดไปอีกว่า ไม่เห็นต้องสร้างอะไรเลยสร้างก็ โยมก็ออกสตางค์
ครับ
ซ่อมโยมก็ออกสตางค์
อือฮึ
ก็จริง
อืม
โยมก็ออกสตางค์
ครับ
แต่ว่าจะสร้างศาลาทีหนึ่ง500,000 ล้านเนี่ยโยมก็ไม่ได้ออกทีเดียว500,000 ล้านเนี่ย
อือฮึ
เขาก็ช่วยเป็นต้นให้บ้าง
ครับ
วัดก็ต้องหาคนนั้นคนนี้ศรัทธาคนนั้นคนนี้ มันก็ต้องทำอาตมาภาพไม่เคยเถียงแล้วใครจะมาบอกเอ้ยว่าต้องแพร่เป็นพุทธพาณิชย์
อืม ครับ ครับ
เราบอกมันก็จะต้องมีบ้างเนี่ย
อือฮึ
ถ้าโยมจะคิดว่าเป็นพุทธพาณิชย์ก็เป็นพุทธพาณิชย์
อืม
แต่คนที่เขามาทำกับเรา
ครับ
เขาไม่ได้คิดว่าเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ย
อือฮึ
เขามองว่าเขามาทำบุญ
ครับ
ไอ้คนที่มองว่าเป็นพุทธพาณิชย์ไอ้คนไม่ได้มาหาเราหรอก
ครับ
วิจารณ์ไปงั้นแหละ
อืม อือฮึ
วิจารณ์
อือฮึ
มันไปไม่ได้หรอกขับเคลื่อนไม่ได้
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ย ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินแม้แต่วัด
อืม
ต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน
ครับ
วัดใหญ่ๆก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ
อือฮึ
แต่วัดเล็กๆ
อืม
มันเดือดร้อน
ครับ
มันก็จะต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
อืม
การพูดออกไปอีกว่าอีกแล้ว ไอ้เนี่ยมันสอนแค่เปลือกเนี่ยมันไม่สอนแก่นเนี่ย
อืม
จะเปลือกจะแก่นจะกระพี้มีความสำคัญหมดแหละ
ครับ
อะไรก็ได้มันต้องดึงคนมาวัดก่อน
ครับ
อย่างน้อยๆนี่คนมาวัดบางแพรกนี่คนมาไหว้พระทำบุญหยอดตู้เนี่ย
ครับ
เขารู้จักการเสียสละแล้ว
อืม
นี่เขาบำเพ็ญบารมีนะ
ครับ
สละ ทรัพย์ออก
อืม
ขจัดความตนีทีเหนียวออก
ครับ
จึงสละทรัพย์ได้
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่วัดสอน
ครับ
อาจจะไม่ได้ไปสอนตรงว่า
อืม
โยมภาวนาหลับหูหลับตาภาวนานะหายใจเข้าหายใจออก
ครับ
ก็วัดมันก็คนละสายนะมันมีสายปริยัติมีสายปฏิบัติ
อืม ครับ
มันก็ ดูแนวทางด้วยความเป็นไป อาตมาภาพนี่มาเป็นเจ้าวาดวัดบางแพรกเนี่ยโอ้โห
กี่ปีแล้วฮะมัน
ตั้งแต่ปี52 อายุ25
52 25เป็นเจ้าวาดแล้ว
เป็นเจ้าวาด
โอ้ถือว่าอายุน้อย
ปีนี้อายุ39
โอ้เพราะว่าถ้าทั่วไปนี่น่าจะมากกว่านั้นนะ
ใช่
โอ
แล้วโยมอนุชาลองคิดดูอ่ะ
้ อืม
ปี 2554 ปีนั้นมีพระมากที่สุด
อืม
ปีน้ำท่วมพระเณร 47 รูป
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟเดือนเท่าไหร่
อืม
เดือนละ 4-5 หมื่น
อืม
ทุกเดือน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 
อืม
หามาจากไหนอ่ะ
อ๋อฮะ
ก็เนี่ย วัตถุมงคลบ้าง
อ๋อ
ลานบุญบ้างที่ปรับเปลี่ยนที่โยมมาทำไอ้ที่หลายๆคนก็บอกว่าเราพุทธพาณิชย์อ่ะ
ครับ
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่มาค้ำชูวัดให้วัดอยู่รอดปลอดภัยได้
อืม อืม
แล้วก็พระเณรก็อยู่
อืม
ได้มาถึงปัจจุบันนี้ณปัจจุบันเนี่ย วัดหลวงแพรกนี่จ่ายค่าน้ำค่าไฟรวมเดือนหนึ่งใน 60,000
อืม มาช่วงหลังๆนี่ค่าไฟค่อนข้างสูงนะ
ไฟสูง
ค่าไฟสูงวัดเรายังเอ๊ะเมื่อก่อนหน้านั้นก็น่าจะน้อยกว่านี้แต่ตอนนี้น่าจะ
20,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ 47,000 48,000 ค่าน้ำหมื่นกว่าเบ็ดเสร็จ 60,000
ในฐานะที่เป็นเจ้าวาดเนี่ยพระอาจารย์ถ้าเกิดว่าเขาบอกนะ คนนอกเขาเห็นน่ะเขาบอกว่าพระไม่ต้องทำอะไรหรอกคือคุณต้องนั่งสมาธิสวดมนต์นะในระดับเจ้าวาดเนี่ยถ้านั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยแล้วไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาพระอาจารย์ว่าอยู่ได้ไหมวัด
ไปไม่รอดหรอก
ไปไม่รอด
ไปไม่รอดใครจะมาช่วย
อ๋อ
ค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ
โยมก็ลำบาก
ครับ
วัด ก็ลำบาก
ครับ
ดังนั้นที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้
อ่าฮะ
แต่อาตมาภาพเนี่ยบอกได้เลย อย่ามาถามหานิพพานกับอาตมาภาพ
อืม
มันไม่มีสมองพอที่จะได้ไประลึกนึกถึงนิพพาน
อืม
ปฏิบัติไหมปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐาน
อืม
ก็ทำเราก็ทำได้นั่นแหละ
ครับ
ให้ไปทำแบบเอาเป็นเอาตายที่มุ่งพระนิพพานเลย
อืม
มันไม่ได้หรอกถ้ามันยังมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
ยังมีคำว่าเจ้าวาดอยู่เนี่ย
ครับ
สมภารอยู่เนี่ย
อืม เขาบอกสมภารคือภาระ
ภาระ ภาระ
อืมแล้วหนักด้วย
หนัก
อ่าฮะ
คนไม่รู้คิดว่าสบาย
ครับ
เพราะอะไร
อืม
มองเห็นแต่ตอนได้
อืม
บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อไปฉันก็ได้เงิน
อืม
ไปไหนก็ได้เงิน
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
เขาคิดอย่างนั้น
เขาคิดอย่างนั้น
อืม
ทีนี้ก็บอกว่า มันไม่ได้ได้ทุกวัน
ครับ
หรือมันอาจจะมีบางวัดที่มันได้ทุกวันแต่มันไม่ทุกวัดวัดในประเทศไทยมีกี่หมื่นกี่แสนวัด
อืม อืม
มันไม่ได้ทุกวัด
ครับ
ถ้ามันไม่ได้ทุกวัน
ครับ
ไปสวดไปฉันได้จริง300 500 1,000 2,000 3,000
อืม
แต่ค่าน้ำค่าไฟเดือนหนึ่ง 5-6 หมื่น
อืม
อาตมาภาพไม่ได้เก็บพระเณรนะ
ครับ
หนึ่งพระเณรมาเรียน
อ่า
ไปเก็บท่านเฉพาะท่านเรียนนี่ก็ลำบากแล้ว
อืม
แต่พอพูดไปอีกก็มีอีกแล้วบวชเป็นพระเป็นเณรแล้วทำไมต้องอยากไปเรียนอย่างฆราวาส
อืม
อาตมาภาพก็บอกนี่ว่า พระเณรอยู่ในสถานะ ความเป็นครูสอนคน
ครับ
บางเรื่องนี่ถ้าโง่กว่าคนเราจะไปสอนเขาได้ไง
อืม
พระเณรต้องเก่งทั้งปริยัติเก่งทั้งปฏิบัติเก่งทั้งทางโลกและก็ทางธรรม
อืม
จำเป็นจะต้องเรียน
ครับ
โบราณนะบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม
อืม
แต่บางคนก็ไม่ชอบทำไมพระเณรจะต้องไปเรียนปริญญาต้องไปเรียน สายสามัญ
ครับ
ไม่เรียนได้ยังไงไม่เรียนก็มันไม่เท่าทันโลก
อืม อ่าฮะ
ไม่เท่าทันโลกแล้วมันจะไปสอนโลกได้ยังไง
ใช่
จะสอนโลกได้มันต้องเท่าทันโลก
อืม จะสอนผู้คนได้ยังไงในเมื่อเราโง่กว่าเขา
ใช่ โง่กว่าเขาจะไงไปสอนเขา
คือความรู้สู้สังคมภายนอกไม่ได้
ใช่
อืม
พระเณรจะต้องมีความรู้
ครับ
อาตมาภาพก็ไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟ
อืม
นิมนต์ตามสบาย
ของเราพระเณรกี่รูปที่วัดเรา
ตอนนี้10 กว่ารูปประมาณ 17-18 รูป
โอ้ถือว่าเยอะนะ
ก็เยอะอยู่
เยอะนะถ้า10 กว่ารูปนี่ถือว่าเยอะนะแล้วก็ทุกรูปเนี่ยอยู่ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องใช่ไหมฮะ
เยอะ ไม่ต้อง
มีติดมิเตอร์ตามกุฏิไหม
ไม่มี
ไม่มี โอ้ฮะนั้นพระอาจารย์ก็อยู่ในนาฐานะหนักหน่วง
ก็หนักพอสมควร
ที่จะต้องหาปัจจัย
แต่เราก็มองว่าคืนหนึ่งมันเป็นหน้าที่
อ่าฮะ
ก็ต้องท
ครับ อืม
ำไม่มีก็ต้องขอ
ครับ
ไม่พอก็ต้องหา
อืม
หาไม่ได้ต้องยืม
อืม
ต้องหมุนไปต้องให้มันรอด
ครับ
มันไม่สบาย
อืม
สบายเป็นบางเรื่อง
ครับ
เป็นพระ
อืม
มันไม่ได้สบายทุกอย่าง
ครับ
ต่างคนต่างหน้าที่โยมก็มีหน้าที่พระก็มีหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่หมด
อือฮึ
มันเอามาตัดสินกันไม่ได้
ครับ
บางทีมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระขึ้นมาเนี่ยบางทีไปเห็นคอมเมนต์เนี่ยก็เจ็บปวดหัวใจ
อืม
เลิกทำบุญกับพระแล้วซื้อข้าวให้หมาดีกว่าไปสร้างโรงเรียนดีกว่าไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำด้วยใจเป็นบุญหมด
ครับ
แต่ เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะโรงเรียนก็ดีโรงพยาบาลก็ดีวัดก็ดี
อืม ครับ
คนละบริบท
อืมอืม
ช่วยสังคมมันคนละอย่าง
ครับ
มันคนละบริบท
ครับ
มาเปรียบเทียบกันไม่ได้
อืม
เปรียบเทียบกันไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่วัดเจอประจำ
อืม อืม
ก็พยายามพูดให้โยมโยมก็พยายามทำความเข้าใจให้เข้าใจ
ครับ
บางทีนี่โยมก็คาดหวัง กับพระบวชเข้ามาจะต้องให้พระอย่างนั้นพระอย่างนี้คือบวชมาจะให้พระเป็นพระอรหันต์เลย
อืม
ทีนี้อาตมาภาพก็ย้อนถามจะมาอยากให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์ทำไมไม่ทำตัวเองให้เป็นพระอรหันต์ได้
ครับอืม
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องคนอื่น
ครับ
ดู
อืม
ดู พิจารณา
ครับ
ดูพิจารณาพอ
อืม อืม
แค่นั้นแหละ
ครับอืม
แล้วมันจะอยู่ไปได้สบาย
อืม
พระก็อยู่ง่ายโยมก็อยู่ได้
ครับ
นี่ก็เลยเป็นเหตุให้วัดต้องสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่อย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็น